ในอดีตที่ผ่านมา เหล่านักรบอุลตร้ากับมนุษย์ต่างดาวชั่วร้ายที่ต่อสู้กันอย่างหนักหน่วง ได้ถูกเปลี่ยนสภาพเป็นตุ๊กตาที่เรียกว่าสปาร์คดอล ด้วยพลังปริศนา และกระจัดกระจายไปในอวกาศ ใครใช้ตุ๊กตานี้จะสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดได้ ถ้าหากคนชั่วเป็นผู้ใช้มันแล้วก็ สปาร์คดอลเหล่านั้น ทำให้วิกฤตการณ์มาเยือนโลก
เอาละนะกิงกะ
ทันใดนั้น ชายหนุ่มคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น โรโดฮิคารุ เขาถือกิงกะสปาร์คไว้ในมือ และรวมร่างเป็นหนึ่งเดียวกับอุลตร้าแมนกิงกะนักรบแห่งอนาคต
ウルトライブウルトラマンギンガ。
เมื่อร่างของกิงกะเปล่งแสงสีเหลือง อสนิบาตอันทรงพลังจะพุ่งออกมานี่คือ
กิงกะทันเดอร์โบลต์
บัดนี้ การต่อสู้ครั้งใหม่ กำลังจะเริ่มขึ้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะ และก็ต้องขอสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแสดงรอบที่ 3ของอุลตร้าแมนกิงกะโชว์ไหนใครเป็นแฟนคลับพี่อุลตร้าแมนบ้างไหนยกมือสูงๆหน่อยสิคะคุณ โอ้ ทุกคนเลยเอาละค่ะก่อนที่เราจะไปหาพี่อุลตร้าแมนนะคะขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนเราก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นที่นี่เลยค่ะศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายาที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับพวกเราได้ชมโชว์จากประเทศญี่ปุ่นค่ะขอบคุณบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนด้วยนะคะที่สนับสนุนเรามาด้วยดีโดยตลอดและที่ขาดไม่ได้ค่ะขอขอบพระคุณผู้ถือลิขสิทธิ์อุลตร้าแมนแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนั่นก็คือบริษัท Dream Express Dex จำกัดนั่นเองทุกคนคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสามผู้ใหญ่ใจดีด้วยค่ะ เอาละเอาละพี่ชมพู่เชื่อว่ารอบนี้น้องๆตั้งใจจะมาเชียร์พี่อุลตร้าแมนอย่างแน่นอนแต่ว่าเราจะต้องช่วยกันรักษากันก่อนสัก3ข้อกับสัญญาของเราโอเคไหม โอเค ไหนคะโอเคเนี่ยขอเสียงโอเคดังๆหน่อยโอเคไหมคะ เสียงโอเคดังและเสียงสวัสดีจะดังหรือเปล่างั้นเอาอย่างนี้เราต้องมาทักทายเสียงดังๆก่อนจะไปดูสัญญา3ข้อก่อนเดี๋ยวพี่ชมพู่ทักน้องๆดังๆว่าสวัสดีค่ะ เก่งมากให้พวกเราตอบกลับมาให้ดังที่สุดเลยค่ะว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับขอดังๆเลยนะทั้งชั้น1ชั้น2ชั้น3รอบนี้รอบสุดท้ายของวันนี้แล้วฉะนั้นทุกคนหายใจเข้าลึกๆเลยค่ะ แล้วก็1 2 3สวัสดีค่ะ สุดยอดทุกคนปรบมือดังๆให้ตัวเองด้วยค่ะ เยี่ยมมากเยี่ยมมากต้องแบบนี้เราเก่งมากเลยเอาละค่ะเทสเสียงแล้วน้องๆเสียงดีกันขนาดนี้งั้นเราไปฟังสัญญา3ข้อกันเลยแล้วกันนะสัญญาข้อแรกสัญญาข้อที่1ค่ะสัญญาข้อนี้ขอให้น้องๆทุกคนนะคะไม่ว่าจะอยู่ด้านซ้ายด้านขวาที่นั่งอยู่ที่ยืนอยู่ขอให้ทุกท่านยืนอยู่โชว์จนจบเลยนะคะอย่าลุกขึ้นยืนหรือว่าลุกขึ้นเดินไปไหนมาไหนในช่วงเวลาที่มีการแสดงค่ะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวน้องๆอาจจะไปบังคนข้างหลังก็ได้เนาะถ้าเดินไปเดินมาส่วนท่านไหนที่รู้ตัวว่าตอนนี้อยู่บนพรมสีเทาบ้างลูกฮุบ เราจะต้องนั่งลงให้เรียบร้อยแบบก้นติดพื้นนะฉะนั้นตอนนี้ใครยืนอยู่นั่งลงนะลูกนะเดี๋ยวบังเพื่อนนะลูกนะ โอเค แล้วก็มองสิลูกด้านซ้ายด้านขวาคนเยอะไหมคะ เยอะใช่ไหมแปลว่าเขาไม่มีที่นั่งละฉะนั้นขอความกรุณานิดนึงนะคะท่านที่กำลังนั่งอยู่รบกวนช่วยขยับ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 ขึ้นหน้านิดนึงนะ1 2 3โอ้สุดยอดจริงๆเก่งมาก ยอย่าลืมนะคะ ออกมาสู้ๆดังๆด้วย ส่วนอันนี้ค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่พี่ชมพู่อยากจะให้น้องๆดู โอ้ มีใครรู้บ้างว่าอุปกรณ์อันนี้เป็นอุปกรณ์ของพี่อุลตร้าแมนคนไหนไหนใครมีเหมือนพี่ชมพู่ยกมือให้ดูหน่อยสิลูก โอ้โห เยอะเลยทีเดียว แล้วตอบได้ไหมนะว่าอุปกรณ์อันนี้เป็นของพี่อุลตร้าแมนชื่ออะไรนะ อะไรกากานะไม่ได้ยินชื่ออะไรนะ โอ้เก่งมากเลย อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ชื่อว่ากิงกะสปาร์คค่ะ เป็นอุปกรณ์แปลงร่างของพี่อุลตร้าแมนกิงกะนั่นเอง เวลาเขาจะแปลงร่างนะคะ ก็จะใช้สปาร์คดอลบนนี้ค่ะ ทำท่าแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวน้องๆจะได้เห็นในการแสดงอย่างแน่นอน อันนี้เป็นอุปกรณ์สำคัญเลยทีเดียว ใครสนใจอยากจะมีกิงกะสปาร์คแล้วก็ไปชมได้นะคะ สินค้าทางด้านหลังเรามีเนาะ เอาเป็นว่าตอนนี้ขอดูดีกว่า ใครอยากดูการแสดงพี่อุลตร้าแมนแล้วบ้างยกมือสูงๆหน่อยเร็ว เสียงอะไรเนี่ย
โฟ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  ขอโทษที่เข้ามาขัดจังหวะตอนกำลังสนุกกันนะ
ไหนเนี่ย ว้าย นี่มัน ลีโอเบลตันนี่
โฟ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  เหล่ามนุษย์โสมมทั้งหลาย ข้ามาเพื่อเอาจิตใจอันสกปรกของพวกเจ้าไงล่ะ
นี่จิตใจสกปรกอะไรกันเล่า พวกเราเนี่ยจิตใจออกจะสะอาด ไม่ได้เหมือนแกหรอกนะ
โธ่ ที่พูดน่ะจริงเหรอ แน่นะ เป็นจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์100%ไม่มีความเลวร้ายเลยสักนิดเดียวเหรอ
พูดแบบนี้มันก็
ว่าไงล่ะ
อุ้ยก็แค่อยากจะลดน้ำหนักนะแต่ก็ทำไม่ได้กินแต่ขนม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 
อ้าวแม่สาวจิตใจสกปรกเห็นไหมล่ะใครๆก็มีความสกปรกอยู่ในจิตใจทั้งนั้นล่ะ ข้าจะดูดกลืนจิตใจอันสกปรกของทุกคนที่อยู่ที่นี่มา เพื่อทำให้ตัวข้าแข็งแกร่งขึ้นโฟโฟโฟ
นี่ ไม่มีทางหรอกอย่ามายุ่งกับพวกเรานะ ออกไปสิ พี่คอสมอสช่วยด้วยนะคะ น้องๆคะคนนี้นะคะพี่อุลตร้าแมนคอสมอสคนที่ไม่ชอบการต่อสู้แล้วก็มีจิตใจที่สงบมีจิตใจที่บริสุทธิ์ด้วยแต่วันนี้เนี่ยเขาต้องมาสู้กับเจ้าดีโอเบลตันเพราะว่ามันชั่วร้ายมากเลยนะ อย่าไปสู้เขานะคะพี่คอสมอส
ขอโทษครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ ฮะ ผมสำนึกผิดแล้วครับ ยกโษให้ผมเถอะ
จริงเหรอสำนึกผิดจริงๆด้วยเหรอ
คุณเอ็มซี
คะ
ใหญ่โง่อะ
ช่วยด้วย
คุณเอ็มซี
อย่าขยับนะ ถ้าขยับแม้แต่นิ้วเดียวแล้วก็ ผู้หญิงคนนี้ไม่รอดแน่
นี่มัน EX Center นี่นะ สู้กันเลยค่ะพี่คอสมอส เอาไปสิ สู้เขานะ
โอ้โห ฝ่ายที่โดนหลอกนั่นแหละผิดเอง
ฝ่ายที่ไปหลอกพวกเขาต่างหากที่ผิด กิงกะสลาช
หนีดีกว่า พี่กินกาที่หลังพวกเรา
มาทำอะไรที่นี่นะบอตัน
ก็ต้องมารุกรานอวกาศอยู่แล้วเซ่
ใครจะยอมกันเล่า
จัดการมาเลยนะคะ สู้เขานะ ได้แน่
ウルトラマンゴモラ。
พี่กิงกะ โอ้ น้องๆคะตอนนี้เนี่ยพี่กิงกะไลฟ์เป็นโกโบราแปลว่าตอนนี้พี่กิงกะอยู่ในร่างนี้นะคะพวกเราฉะนั้นพวกเราช่วยกันเชียร์ด้วยเร็วเอาสู้สู้ สู้สู้ สู้เขานะ ไม่ได้ไปเลยโอ้ สุดยอดโอ้ นั่นแหละค่ะเอาหางฟาดมันไป
โอ้ ถอยก่อน ถอยกันก่อน
เดี๋ยวสิ เจ้าพวกนั้น
ทุกคน บาดเจ็บกันหรือเปล่า
ทุกคนปลอดภัยดีค่ะ
ค่อยยังชั่ว
ขอบใจนะกิงกะ ตอนนี้ต้องเรียกโกโมราสินะ
อ่ะฮะ
สปาร์คดอลส์เหรอ
ใช่ Spark Dolls คือพรรคพวกคนสำคัญ ที่จะต่อสู้ร่วมกับเราด้วยการไลฟ์ ขอบใจนะโกโบรา ขอบใจนะราตรีสวัสดิ์
<laughs> ความสามารถของเธอนี่เยี่ยมจริงๆ แต่เพราะอย่างนั้น พวกเหล่าร้ายถึงได้หมายปองพลังนั่นเหมือนกันสินะ
ใช่ โกโมราตัวนี้เดิมทีก็ เจ้าพวกนั้น ถ้าไม่รีบตามไปแล้วก็
ทุกคน เมื่อกี้ขอโทษนะ ที่ทำให้เจอกับเรื่องน่ากลัว แต่เราขอสัญญา ว่าจะต้องปกป้องทุกคนให้ได้เลย
เรื่องบาวตัน ปล่อยให้พวกเราจัดการเอง แล้วพบกันใหม่นะ
ระวังตัวด้วยนะคะ โอ้ น้องๆคะเมื่อกี้นี้เนี่ยถ้าพี่ชมพู่ไม่ได้พี่คอสมอสกับพี่กิกามาช่วยนี่จะต้องโดนเจ้าดีโอบาตันจับตัวแน่เลยน่ากลัวจริงๆเลยนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าเห็นมันร้ายกาจขนาดนี้แล้วไหนขอเสียงน้องๆดังๆหน่อยสู้ไหมพวกเรา เอาละถ้าเราสู้แล้วก็เราจะต้องรู้ก่อนว่าเจ้าเบลตันมาทำอะไรเจ้าเบลตันเนี่ยนะคะมันต้องการรุกรานอวกาศแล้วก็ยึดครองโลกของเรานั่นเองค่ะซึ่งพลังที่มันจะยึดครองโลกเนี่ยหาได้ง่ายมากนั่นก็คือจิตใจที่ชั่วร้ายของแต่ละคนนั่นเองนั่นแปลว่าถ้าเราไม่จิตใจที่ชั่วร้ายมันจะดูดพลังอันนั้นแล้วทำให้มันแข็งแกร่งแล้วมันก็จะใช้สปาร์คดอลแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดแล้วก็ยึดครองโลกของเรานั่นเองฉะนั้นวิธีการแก้เราจะต้องมีจิตใจที่ดีสามัคคีและก็จิตใจบริสุทธิ์เราถึงจะสามารถกำราบมันได้นั่นเองละค่ะพวกเราเอาอย่างนี้ไหนๆจะสู้กับมันแล้วเนี่ยเราต้องมีท่าลำแสงด้วยไหนใครอยากสู้ไปกับเรายกมือหน่อยสิคะคุณ โอเคงั้นตอนนี้ ว้าย ว้ายมาอีกแล้ว
หุบปากไปเลย จิตใจของพวกเจ้าน่ะบอบบางจะตาย ข้าจะทำให้มันดำมืดซะเดี๋ยวนี้ล่ะ
ไม่มีทางหรอกทำอะไรพวกเราไม่ได้แล้ว
แกหนีไม่พ้นแล้วล่ะ
ลุยกันเลย
จัดการมาเลยนะคะ นั่นแหละโอ้โหนั่นแหละพี่กิงกาสู้เขานะคะพวกเราช่วยเชียร์พี่กิงกาดังๆด้วยเร็วกิงกาสู้สู้กิงกาสู้สู้กิงกาสู้สู้สู้เขานะ ไม่แน่ จัดการมาเลยกิงกาโอ้โห ไม่แน่ นั่นแหละค่ะ ต่อยซ้ายแล้วก็ต่อยขวาโอ้แล้วก็ต่อ เอาละ ยังไม่จบหรอกมันต้องเจอไม้ตายอีกหนึ่งทีแล้วก็ไม่แน่ นี่เป็นยังไงกันเจ้าโยโฮตัน ยังไม่ จบแล้วนะ อย่างนี้ต้องเจอ ลำแสงพิฆาต แล้วก็ รับไปเลย โอ้สำเร็จแล้วเดี๋ยวมูตันมันไปแล้วล่ะสุดยอดไปเลย พี่คอสมอส สู้ไปนะคะพี่คอสมอสพวกเราคะเชียร์พี่คอสมอสได้อย่างรวดเร็วคอสมอสสู้สู้เอาคอสมอสสู้สู้คอสมอสสู้สู้คอสมอสสู้สู้ สู้สู้นะ โอ้
สปาร์คดอลส์คือพรรคพวกคนสำคัญ โกโมราตัวนี้เดิมทีก็
เอ๊ะ
นายอาละวาดด้วยความต้องการของตัวเองเหรอ
เซตอน เซตอน
เอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้ว EX ต้นไม่ได้อยากจะอาละวาดอย่างนั้นเหรอ อย่าทำให้คอสมอสนะ
คอสมอส
กิงกะ เด็กคนนี้
เข้าใจแล้ว พยายามเข้านะเซตตัน
เซตอน
ว้าว
ข้ายังชั่ว
ลอยแน่แก
บาตัน
อย่าคิดนะว่าพวกแกชนะแล้ว ข้ายังมีไพ่ตายที่เก็บเอาไว้ นี่ไงล่ะ 4 4 4 4
นี่มันอะไรกันเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมบรรยากาศมันน่ากลัวแบบนี้ล่ะ พวกเราระวังตัวด้วยนะคะ ว้าว นี่อะไรเนี่ย ระวังตัวกันด้วยนะคะพี่พี่ สู้กัน
ดาร์คซากิ
เนี่ยเหรอดาซากิ ตัวนี้มันชั่วร้ายมากๆเลยพวกเรา จัดการมาเลยค่ะ สู้เขาสิคะ พี่คอสมอส พี่กิงกา ลุกขึ้นมาเร็วเข้า ลุกขึ้นมาสิคะ แย่แล้ว จะทำอะไรพวกเรานะ พี่คอสมอส
เจ็บใจนะ
ไม่นะ พี่กิงกา
ขยับสิ ช่วยขยับหน่อยสิร่างกายของฉัน
นี่มันสปาร์คโยโกะอีเอ็กเซนเตอร์นี่นะ
เอ๊ะ
พี่กิงกาคะ ไลฟ์เป็นเอเซนเตอร์เลยค่ะ
ไม่ได้หรอก นายไม่อยากต่อสู้ไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรผมเกลียดเจ้านั่น เจ้านั่นน่ากลัวนิสัยไม่ดี แต่พวกกิงกะใจดีนิสัยดีผม อยากช่วยทุกคน
เซนตัน ขอโทษนะ ขอบใจมาก
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เอาแล้วนะดาร์คซากิ
ウルトライン EXZ。
อย่าบอกนะว่าพี่กิงกาจะ มาแล้ว น้องๆคะตอนนี้พี่กิงกาไลฟ์เป็นอีเวนต์เซ็นเตอร์แล้วเขาอยู่ในรอบนี้ค่ะพวกเราช่วยเชียร์สู้ๆดังๆด้วยเราเอาสู้สู้ สู้สู้ จัดการมาเลยค่ะ และซ้ายขวาโอ้โห อย่างนี้ต้องโดน นี่แน่ เจ้าดาวสายกิ่งมันไปแล้วสัญญาณมาเลยค่ะพี่สัญญาณเลยปรบมือด้วยค่ะ ว้าว อะไร กิงกะ ว้าวระวังพวกเรา ว้าว ทำไมฉันใจสะกิดมันยังไม่ตายนะเนี่ย สู้เขาสิคะ เฮ้ย แย่แล้ว โยนะ พี่คอสมอส แย่แล้ว พอเถอะไม่ต้องสู้กันแล้วพอเถอะ
ไม่ต้องห่วงไม่เป็นไรหรอก
ก็สัญญาไว้แล้วไงว่าจะปกป้องทุกคนน่ะ
โฟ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 ซึ้งจนน้ำตาแทบไหล แต่ว่า แบบนั้นเขาเรียกว่าใกล้จะแพ้เลยยังทำเก่ง สุดท้ายพวกมดปลวกก็ต้องตายพร้อมกันอยู่ดี อย่าเหนื่อยเปล่าเลย
ไม่มีทางพวกเราจะไม่มีทางแพ้หรอกไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่กิงกะพี่คอสมอสแล้วก็อีเล็กสตันพวกเราจะสู้จนถึงที่สุดและที่สำคัญเขาจะปกป้องเราด้วยแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องปกป้องตัวเองด้วยจริงไหมพวกเรา
พวกเราจะไม่ยอมแพ้อย่างเด็ดขาด
พลังของทุกคนที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีวันแพ้ให้กับศัตรูหน้าไหนแน่
ยา
อย่างนั้นแหละค่ะ เอาล่ะพวกเราตะโกนสู้ๆดังๆให้พลังพี่เขาด้วยนะพร้อมแล้ว1 2 3สู้สู้ อย่างนั้นแหละอีกครั้งหนึ่งพวกเราดังกว่านี้นะ1 2 3สู้สู้
นี่แหละคือพลังแห่งแสงสว่างของพวกเรา
จัดการมันเลย
ウルトライブウルトラマンギンガ。
พี่กิงกะ พี่กิงกะกลับมาร่างเดิมแล้ว จัดการมาเลยนะคะพี่ สู้เขานะ ไม่นะ
พวกเขารู้ดีว่า ความรู้สึกที่ไม่คิดจะยอมแพ้ แม้ว่าจะเจอกับศัตรูที่เก่งกาจแค่ไหน แต่การรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกับพวกพ้อง คือสิ่งที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าพลังใดๆ เมื่อใดที่พลังแห่งแสงสว่างเพิ่มพูนจนเอ่อล้น เมื่อร่างของกิงกะเปล่งแสงสีแดงแปลว่าเขาจะใช้พลังเพลิง
กิงกะไฟโอบอล
โอ้ พี่คอสมอสจัดไปค่ะ พี่กิงกะอีกหนึ่งทีค่ะไอ้แน่ พวกเราค่ะถึงเวลาพวกเราแล้วลำแสงของพวกเราตั้งมือเลยค่ะ
นี่แหละ คือพลังแห่งแสงสว่างและท่าไม้ตายของกิงกะที่ power up แล้ว ก็สามารถกำจัดความมืดได้ทุกรูปแบบ
กิกะคอส
กิงกะคอส เป็นผลแล้ว ต่อไปนี้เจ้าดาร์กไซกิจะไม่กลับมาแล้วนะคะพวกเรา สุดยอดจริงๆเลยค่ะทุกคนคะปรบมือดังๆให้พี่ๆทั้งสองอุลตร้าแมนกิงกะและพี่อุลตร้าแมนคอสมอสดังๆด้วยค่ะ สุดยอดมาเลยค่ะพี่ ขอบคุณมากนะคะ
ทุกคน ขอบคุณสำหรับเสียงเชียร์ที่ล้นหลามนะ เราได้รับพลังจากพวกเธอมาเยอะเลยล่ะ
วันนี้พวกเราทุกคนช่วยกันปกป้องโลกไว้ได้ ขอบใจมากนะ
ค่ะ
ทุกคน ต้องรักษาจิตใจอันอ่อนโยนของตัวเองไว้ให้ดีรู้ไหม
ใช่แล้วล่ะค่ะ เราต้องรักษาจิตใจของเราให้อ่อนโยน เพื่อที่การต่อสู้จะไม่เกิดขึ้นอีกนั่นเอง
ถ้าเป็นทุกคนจะต้องทำได้แน่
หวังว่าเราจะได้พบกับทุกคนที่ร่าเริงแจ่มใส และเต็มไปด้วยรอยยิ้มอีกนะ แล้วพบกันใหม่นะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ ใครรักพี่อุลตร้าแมนขอเสียงปรบมือดังๆให้เขาอีกหนึ่งครั้งด้วยค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ และตอนนี้พี่ๆเขาจะต้องรีบไปปฏิบัติภารกิจแล้วล่ะค่ะพวกเราทุกคนช่วยยกมือสูงๆเลย และพูดให้ดังที่สุดว่า bye bye ค่ะ bye bye ค่ะพี่คอสมอส bye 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 พี่กิงกาค่ะ โอ้ ก่อนจะไปบอกข่าวดีก่อนค่ะ ไหนใครอยากถ่ายรูปกับพี่อุลตร้าแมนบนเวทีนี้บ้างยกมือสูงๆเลยเรา โอเค งั้นฟังดีๆนะคะ รอบต่อไปเป็นรอบสุดท้ายจริงๆแล้วนะ จะเป็นเรื่องของการ Meet and Greet ถ่ายภาพคู่กับพี่อุลตร้าแมนบนเวทีนี้ค่ะ มีขึ้นในเวลา 6 โมงครึ่ง